อ่าเลยเปิดหนึ่งอีกประตูพี่ลองเช็คดูก่อน จำได้นะพี่นะ จำได้นะอ้าวผ่าเปิดไฟได้เลยพี่เจอเลยฮะโทษทีพี่ละเอียดนิดนึงจะได้จะได้ชัวร์อ่าวันนี้ไฟพี่เปิดได้เลย อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้เป็นไฟไฟนี่ไฟนี่พี่ไฟ
นี่ดูดลมใช่ไหม
on air
อือฮึ
ไฟ on air สองอันอ่า อันนั้นอีกอันหนึ่งมันจะมีอันเห็นไหมพี่ on air อยู่ข้างในอันหนึ่งกับอันนี้อีกอันหนึ่ง
อืม อือฮึ
อ่าแล้วคราวนี้ไฟนี่พี่นี่ไฟห้อง อ่า
อืม
นะฮะเรียบร้อยอ่ะคราวนี้เริ่มดูนะพี่โทษทีผมยังไม่ได้เปิดแอร์
ไม่ต้องเปิดหรอก
เอาห้องนี้ก่อนนะครับพี่ห้องนี้ก่อน อ่ะเริ่มไมโครโฟนก่อน เดี๋ยวผมเอาไอ้นั่นให้พี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอาพี่มีปากกาป่ะ
อืม
ไม่มีฮะ
ยังไม่มี
ไม่เป็นไรอ่ะมามา อ่ะ ขอปากกาหน่อยได้ป่ะพี่แป้งได้ติ๊กติ๊กติ๊กเดี๋ยวสุดท้ายพี่แป้งได้เซ็นรับแล้วส่งต้องส่ง human ไงพี่เดี๋ยวพี่แจ๊คแกจะนั่นผมเอา
อือฮึ อ๋อ
คือคือไอ invent ไอ invent ไอไอไอใบที่พี่แป้งเซ็นอันแรกมันใบยืมของห้องโน้น
อ๋อ
ใช่ป่ะพี่อันเนี้ยมันเป็นใบใบไอ้นั่น ใบ นี่นะครับพี่ปากกาพี่อ่ะมาดูกันอันแรก จะได้สบายใจ อันแรกเป็น ไมโครโฟน เอ เค จี ใช่ไหมพี่มืดนิดนึงช่องไอไฟผมถอดออกพี่ไปเปลี่ยนหลอด
โอเคโอเค อือฮึ
ไมไมโครโฟนไมโครโฟน เอ เค จี ซี สี่พัน ใช่ไหมพี่ซี
อือฮึ
สี่พัน คือตัวนี้พี่ ไมโครโฟน เอ เค จี นะตัวนี้ตัวนี้ ซี สี่พัน กับ shock mount เดี๋ยวผมให้พี่ดู เอ่อนี่คือกล่องมัน นี่คือกล่อง ซี สี่พัน ตัวนี้คือ ซี สี่พัน มันจะมีสองตัว นี่เดี๋ยวให้นี่พี่เดี๋ยวกันนะ เอ เค จี ซี หนึ่งพัน อ่า ซี สี่พัน เขาไม่ได้ลงไว้พี่นั่นไปก็ได้ ซี สี่พัน นี่มันมีสองตัวตัวแรกเลยฮะ ซี สี่พัน มันจะมีตัวนี้กับตัวนี้พี่พี่เขียนก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมเอาไฟมาติดที่กล่องหมดเลย แป๊บพี่
อืม
แป๊บหนึ่งพี่พี่ดูพี่ดูก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
อ่าฮะตัวแรกนี่แหละสี่พัน
เดี๋ยวพี่ดูก่อนก็ได้เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะติดไฟให้แป๊บหนึ่งผมเอาไฟออกเพราะว่ามันเปลี่ยนหลอด เอาละเอานี่มาติดได้ละ โทษพี่ไป
อะไร
มันไอ้นั่นอยู่ ผมเอาไปเปลี่ยนหลอดมาเพราะมันขาด เอาละสว่างละคราวนี้ อ่ามา ซี สี่พัน นะครับพี่ ซี สี่พัน เห็นแล้วนะพี่นะตัวนี้นะ
อือฮึอือฮึ
ซี สี่พัน มีตัวนี้กับตัวนี้
สองตัว
อ่าสองตัว shock mount ที่มันเขียนไว้อันแรกครับพี่ shock mount ก็คืออันนี้อ่าใช่นี่คือ
ก็ตัวนี้
shock mount อ่า ซี สี่พัน มันมีสองตัวนะครับอ๋อนี่ไงนี่คือนี่คือกล่องมัน นี่คือกล่องพี่
อือฮึ
อ่านี่ตกลงว่า C นี่คือกล่อง ซี สี่พัน อีกตัวหนึ่ง
อือฮึ
เห็นไหมมันจะมีเนี่ยหัวใหญ่เห็นไหมนี่คือ
อ่าฮะ
ซี สี่พัน ซี สี่พัน จะมีตัวนี้กับตัวนี้นะครับผมอ่าเรียบร้อยนะพี่นะ ซี สี่พัน แล้วก็ ต่อไปเป็น เดี๋ยวว่างก่อน ซี หนึ่งพัน ถูกไหมพี่ ซี หนึ่งพัน คือตัวนี้ นี่คือ C หนึ่งพัน
อือฮึ
อ่ะพี่ติ๊กไว้ได้นะครับอ่ะพี่อ่ะนั่งเลยพี่โป้งอีนั่งก็ได้อ่ะนี่คือ C หนึ่งพันนะครับหลุดอ้าวละ C เห็นแล้วนะพี่นะชัวร์
อ่าฮะ
อ่าฮะ C หนึ่งพันมีสองตัวใช่ไหมพี่ในนั้นเขียนไว้ C หนึ่งพันใช่ป่ะ C หนึ่งพัน C หนึ่งพัน
สี่หนึ่งพัน
สองอันใช่ไหมพี่อ่า
อือฮึ
serial number มันเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ number มันมีสองอันใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเค ต่อไปเป็น headphone โอเค head headphone เอ เค จี เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง headphone เอ เค จี นี่คือ headphone เอ เค จี พี่หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็สามแล้วก็สิบเห็นไหมครับ headphone เอ
อือฮึ
เค จี มันมี
ใช่สี่
มีสี่อันใช่ไหมครับเรียบร้อยนะพี่นะ
อือฮึ
headphone เอ เค จี ต่อไปเป็น Patch Bay Patch Bay คือ คือตัวนี้พี่ครับ Patch Bay คือตัวนี้ Patch Bay
อือฮึ
Patch Bay ของ Neutrik
อืม
นะพี่นะ โอเค เรียบร้อย Digital Product Console เอ้ยนั่น Console คือตรงนี้
อือฮึ
Yamaha โอ ทู อาร์ เก้าสิบหก ใช่ป่ะครับอ่า
อือฮึ
แล้วก็ Peak Meter Bridge for โอ ทู อาร์ คืออันนี้พี่ Peak Meter
อือฮึ
นี่คือ Peak Meter Bridge เขาต่อกันไว้แล้ว
อ่าฮะ
นะฮะ แล้วก็ ไอ โอ Interface Card for เอ อี เอส อี บี ยู ไอ โอ Interface Card เอ ว าย ไอ โอ Interface Card ตรงเนี้ยคือไอ้นี่พี่ พี่ต้อง พี่ต้อง ถ้าพี่ต้องดูด้านหลัง ผมจะ เดี๋ยวผมหยิบกล่องให้พี่ดูก็ได้ ไอ้ตัวนี้คือตัวนี้
อืม interface พวกนี้มันก็เป็น Input Output อยู่แล้ว
อ่ามันเป็นนี่นี่คือกล่องพี่เนี่ยพี่ดูมันจะมีอะไรนะนี่ใช่ไหม
อืม นี่
มันจะมีเอ่อ interface เอา Yamaha เอ็ม วาย สิบหกเอ
อือฮึ
อี ใช่ไหมเนี่ยคือตัวนี้คือกล่องแล้วซึ่งมันไม่ได้อยู่ในกล่องแล้วไงเพราะว่าเขาต้องเอาออกมาใส่ไอ้ไอ
อือฮึ อ่า อืม
input mixer ไว้
อ่าฮะ
แต่เดี๋ยวผมให้พี่ดูก่อนว่าอ่า มันไม่มีหน้าตาให้ดูด้วยแต่เอาเป็นว่ามันอยู่ในล็อตเนี้ย
อืม ไม่เป็นไรอ่า
มันอยู่ในล็อตเนี้ยพี่เป็น in out อะนะ
อือฮึ Input Output ตัวนี้
อ่า input output หนึ่งชุดนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงอันนี้
ใช่
เอ็มวาย
ตัวนี้
อ่าตัวเดียวกันตัวเดียวกันไหมเนี่ยที่คือ
อืม ใช่
สิบหกเนี่ยมีสองอันคือว่าเป็นอ่าหนึ่งถึงแปดแล้วก็อ่าแล้วก็แปดถึงสิบหกนะครับ
อือฮึ Input Output คนละ อืม
แล้วก็ต่อมาก็เป็นอะไรล่ะ เป็น interface เอ ดียี่สี่เก้าหก
อือฮึ อืม
ยี่สิบ เอ็ม วาย แปด เอคือตัวนี้
ใช่ตัวนี้อือฮึ
ก็คือเป็นนั่นเดียวกันนะพี่มันใช้ทั้งหมดสี่สล็อตพี่นึกออกป่ะมันจะมีสี่สล็อต
ใช่เป็น เซต Input Output ของมัน
อ่า input output ของมันเป็น input output สี่สล็อตนะครับ นี่คือกล่อง ผมไม่รู้จะดึงออกมาให้ดูยังไง
เอาไม่ต้องหรอก
อ่า ต่อไปไมโครโฟน for drum set พี่ครับ มาเจอตรงนี้นิดนึงไมโครโฟน for drum set ไมโครโฟน for drum set คือ คือตัว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อนี่นี่นี่คือตัว นี่พี่สำหรับอัดกลอง
อือฮึ อ่า
นี่คือทั้งหมดไมค์มีสี่ตัวนะพี่หนึ่งสองสามสี่เห็นไหมฮะแล้วก็
อือฮึ
มี ที่แล้วมันก็มี C ไอเนี้ยไอ ซี วัน คือไอตัวเหมือนไอตัวเนี้ย
อือฮึ
ตัวลงไอไอ ซี วัน เนี่ยพี่เรามีทั้งหมดสี่ตัว
สี่ตัว
อ่าแต่มันอยู่ในชุดดำดำดำเซตนะฮะแล้วก็มีแล้วมีไมค์ไมค์กลองแล้วนี่ไมค์
ใช่
snare
อือฮึ
สี่ตัวคือ drum kit นะครับผมเนี่ยมันมีภาพอยู่นี่พี่
อ่าฮะมันหายไปแล้ว
เช็คเช็คได้หมดอ่าไม่หายครบหมดนะอ่าโอเค
อือฮึ
ถ้าถ้าไม่ทันหรือว่าอะไรบอกได้เดี๋ยวผมนั้นให้อ่ะโทษนะครับ เดี๋ยวเช็คต่อ มีต่อไปก็เป็น เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะไมโครโฟน เอ เค จี drum set ใช่ไหมฮะต่อไปเป็นแจ็ค Neutrik แจ็ค Neutrik เนี่ยมันจะมีสองแบบ คือชุดนี้ แจ็คนิวไอ้พวกเนี้ยจะเป็นแจ็ค Neutrik เป็นแจ็ค
อือฮึ
patch มันจะมีหนึ่งนิ้วกับสามนิ้วอ่า
อ๋อแจ็คแพดอ๋อ
พี่ดูดีๆฮะมันจะมีหนึ่งใช่ป่ะหนึ่งแล้วก็สามเห็นป่ะ
อือฮึ
ไอ้สามเนี่ยคือไอ้นั่นทั่วไปไอ้ไอ้ไอ้
อืมหนึ่งคือตัวเล็กเนี่ย
เนี่ยฮะใช่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองมันมีสิบสองเส้นพี่พี่ลองนับดูได้สายเนี้ย นั่นมาก แพงมาก
อืม
มีสิบสองเส้นใช่ไหมพี่หนึ่งนิ้วมีสิบสองเส้น พี่ลองนับผมก็ได้ฮะสิบสองเส้นจะครบ
อือฮึ
ถูกไหมพี่สิบสองเส้นอ่ะแล้วพี่ดูนี่นะฮะหนึ่ง
ใช่
อ่ะไม่หรอกพี่นับก่อน ถูกป่ะครับสิบสองเส้นหนึ่งสองสามสี่ห้านะหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อือฮึ